สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ แปด กันยายน สองห้าหกเจ็ด ครับผม มื้อนี้ครับ จะโทรหาแม่สระบุรีครับผมเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามให้ในเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ โทรหาแม่สระบุรีครับ สวัส
จ้า
สวัสดีครับผมแม่ครับ
จ้ะ
ครับผมแม่
เริ่มเลยไหมคะ
ถามก่อนแม่สบายดีไหม
อ๋อหูยังอื้ออยู่ค่ะลูกแม่ว่าจะไปหาหมอเนี่ย
อ๋อ ครับผมครับ
รู้รู้สึกว่ามันจะหนักกว่าเก่า
เป็นโรคอะไรแม่ครับผม
หนัก
เป็นโรคอะไรครับ
โรคผู้สูงอายุมั้งคะ
ยังไม่แก่ยังไม่แก่เลย
โรคโรคหูอื้อเนี่ยหูมันหนักมากกว่าเก่าแม่ว่า
อ๋อ น้ำเข้าหูหรือเปล่า
อยู่ อยู่ตั้งแต่ที่เป็นหวัดมาเนี่ยมันมันหนักกว่าเก่าอะลูก
อ๋อ ครับผมแม่ ยังไม่แก่เลยว่าแก่ที่ไหนไม่ยังไม่ถึงหกสิบเลยใช่ไหมแม่น่ะ
ที่ ไม่ใช่มันอยู่อยู่ที่ร่างกายเราไม่แข็งแรงมั้งคะลูก
อ๋อ อ๋อ ครับผมแม่ ขอให้
สงสัยจะได้ได้บัตรอะไรนะลูกบัตร
บัตร
บัตรคนพิการลูก
<laughs>
ถ้าไปเรื่องหูเนี่ยจะได้บัตรคนพิการนะนะลูก
ครับผมแม่เอาอย่าเอาดีกว่าครับผมแม่ไม่เอาไม่อยากพิไม่เอาดีกว่าแม่ครับผม
ฮะ ไม่ใช่ใครจะไม่อยากได้ล่ะ ไม่ใครไม่อยากได้หรอกลูกเออหูมันน่ารำคาญนะลูกมันหนักมันอื้อเวลาเขาเรียกข้างหลังเนี่ยไม่ได้ยินอยู่แต่ฟังศัพท์ไม่รู้เรื่องลูก
<laughs> แล้วแม่เป็นทั้งสองข้างหรือเปล่าครับผมทั้งสองข้างใช่ไหม
ข้างเดียวลูกข้างเดียวจ้ะ
ข้างเดียว อ๋อฮะอ๋อ
แม่ว่าวันจันทร์นี้แม่จะไปหาหมอ
น้ำ น้ำน้ำอันในน้ำในหูไม่เท่ากันแม่ทั้งสองข้างเคย
แม่เคยไปมาแล้วเขาบอกว่าประสาทหูเสื่อมลูก
อ๋อครับผม
แต่แต่รู้สึกว่ามันจะเสื่อมมากลูก
<laughs> ครับขอให้แม่หายไวนะครับผมแม่ครับ
จ้าวันจันทร์นี้แม่ว่าจะไปหาหมอลูก
ครับผมแม่ครับ
จ้าเริ่มเลยนะลูกนะ
ครับผมแม่ครับเริ่มเลยครับผม
แม่ก็ว่าห้าศูนย์ห้าหนึ่งลูกบนเนี่ย
ใช่ไหมแม่
จ้าถ้าใครไม่ชอบศูนย์ก็คือห้าหนึ่งถ้าใครไม่ชอบห้าก็คือสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
อืม ครับผมแม่
แต่แม่มั่นใจมากๆนะสี่กับห้าเนี่ยต้องมาชัวร์เล่นสามสิบหกหางก็ได้ลูกคู่โต๊ด
สี่ สี่กับห้าต้องมาชัวร์ใช่ไหมครับ
จ้าชัวร์
ถ้าสี่
หวานเจี๊ยบเลยลูกหวานเจี๊ยบด้วย
ถ้าสี่กับห้ามาชัวร์เอาไปจับใส่
ใส่อะไรลูก
สามดีไหม สี่สาม
สามอะไร
สี่
ไม่สวยสูตรลูกพหัสลืมแล้วเลยลูก
ไม่ใช่เพราะว่าเพราะเพราะ
เข้าดีมากๆเลย
รู้อยู่ครับเพราะว่ามีอ่าของอะไรนะ เอฟ ซี ภูเก็ตให้มาสามเม็ดเดียวบนครับผมแม่
แม่ว่าเอาใส่ตรงนี้ดีกว่าเราวิเคราะห์กันเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยสูตรของลูกเนี่ย
อ๋อเก้าศูนย์หนึ่งสูตรสูตรบวกสามใช่ไหมแม่สูตรบวกสามนะ
จ้า
อ๋อครับผม
จ้า ลูกพหัสลองทำดูสิงวดที่ผ่านมาศูนย์หนึ่งสองก็ยังมาศูนย์เลยทิ้ง
ใช่ครับใช่ครับมาศูนย์
เออทิ้งสูตรนี้ได้ไงลูก
ผมว่าสูตรนี้มันแยกบนล่างไม่ได้แม่สูตรนี้นะเป็นบนล่างเลขติดบนล่างครับผมแม่ครับ
จ้าแต่แม่มีสูตรแล้วมันชนกัน อืมเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยมันชนกันหลายสูตรนะลูก
อ๋อครับผมแม่ครับ
ไม่ใช่ว่าแต่เอาสูตรแต่ลูกพหัสนะ
ครับผมแม่ครับ
แม่ว่า เนี่ยห้าศูนย์ห้าหนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งเนี่ยเอาเอาชุดเต็มมาเลยเอาเนี่ย
สี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะแม่เนาะ
ชุดเต็มไป จ้าถ้าใครชอบหนึ่งก็ห้าหนึ่ง
แต่ว่าเด่นที่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะแม่เนาะ
จ้า
อืม
เลขมันมาบ่อยลูกถ้าเลขห้าเนี่ยลูก
ใช่ห้ามันมาไม่มาล่างทีแม่นะมันมาแต่บนครับผม
จ้า
ล่างไม่มาเลยห้าน่ะนานแล้วไม่มา
จ้าเนี่ยต้องต้องมาข้างบนก่อน
<laughs>
จ้า เล่นสามสิบหกคู่โต๊ะเลยลูกแม่ว่ามาชัวร์สี่กับห้าเนี่ยต้องมาตัวนึงต้องมาให้ติดแน่นอน
สาม ถ้าเราเล่นสามสิบหกคุณตัวจะแม่ถ้าเบิ้ลกับหาไม่ไม่ถูกนะครับผม
ค่ะ มันหามไปแล้วงวดนี้สงสัยชัวร์สงสัยไม่เบิ้ลหรอกลูก
ใช่ใช่ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วหามแล้วหกศูนย์หก งวดนี้เบิ้ลหรือเปล่างวดนี้นะ
จ้ะ ไม่ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ล พูดเข้าข้างตัวเอง
<laughs> ครับผมแม่ครับ
<laughs> จ้า เลขที่ไม่ให้เลขไม่น่าลงทุนก็ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนะลูก
ครับผมแม่ครับ
จ้าเห็นลูก เอฟ ซี ถามว่า เอ่อข้างบนหรือข้างล่าง
แล้วแม่เก็บสองตัวนี้เนี่ยช่องผมเริ่มดังนะเก็บสองนะครับตรงกันหลายสำนักมากเลยเก็บสองสองเก็บล่างนะครับ
จ้าเล่นเลย
ตรงเริ่มตรงกัน
สวยมาก
เริ่มตรงกันหลายสำนักแล้วเก็บสองสองเก็บล่างเนี่ยสังเกตดูสังเกตดูครับผม
จ้า เนี่ยเราทำแบบไหนเราก็เล่นแบบนั้นนะลูกแล้วแต่ดวงนะลูกนะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
จ้า เอาเลยนะลูกนะเลขที่ไม่ให้เลขไม่น่าลงทุนอ่ะ
ครับผม ครับ
มันทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง
ครับผมแม่
จ้า แม่ยังไม่บอกอีกนะเพราะว่าแม่บอกไปแล้ว
ครับผมแม่ครับจำได้อยู่ครับ
จ้าจำได้จริงเปล่าลูก
<laughs>
จ้าเอาข้างล่างนะลูกนะ
ครับผมข้างล่างแม่ครับผม
แม่จะฟันธงเลย
ครับผม
จ้า เก้าสองกับเจ็ดสองค่ะลูก
เก้าสองเจ็ดสองใช่ไหมแม่
จ้าแค่นั้นแหละลูก
ล่างเก้าสองเจ็ดสอง แล้วแล้วหกสองแล้วแม่หกสองตัวรองใช่ไหม
จ้า แม่ก็เอาตามสูตรแหละเออ
อืม
ใครชอบก็เล่นแต่แม่ชอบเป็นเลขคี่ลูก
เลขคี่ก็คือเก้าสองเจ็ดสองแม่เนาะเพราะว่าเป็นเลขคี่ครับผมครับ
จ้า อืมเพราะว่า มัน หลักร้อยครั้งที่สี่อ่ะมันคือสามแปดแปดอ่ะถ้าสามอ่ะเป็นเลขคี่อ่ะมันจะเป็น หลักสิบล่างทันที
ครับผมแม่ครับ
จ้ะมันจะตรงข้ามกัน ถ้าเขาออกเป็นเลขคู่เนี่ยมันจะเป็นกลายเป็นเลขคี่ทันทีเลยหลักสิบอ่ะ
อ๋อครับผม
มันจะสวนทางกันนะคะลูกนะ
ครับผมแม่ครับ แล้วแม่แล้วแม่ถาม
เอ้าแม่พูดผิดแม่พูดผิดนี่นะ
อันไหนแม่
ถ้าสามเป็นเลขคี่หลักสิบ
มันจะมา จะมา
มันก็ต้องเป็นเลขคี่
ที่ใช่ใช่ใช่
แม่แม่สวนกันละขอโทษที
<laughs>
<laughs> หูหูมันอื้อเลยสมองมันก็เลยอื้อไปด้วยอะลูก
ครับผมแม่
<laughs> มันก็เลยสับสนนะคะลูกนะ
แล้วแม่ถามหน่อยระหว่างบนกับล่างแม่ชอบชุดไหนมากที่สุดครับผมแม่ครับบนกับล่างของแม่นะ
แม่ชอบล่างมันเล่นง่ายอะลูก
ล่างเล่นง่ายใช่ไหมแม่
จ้าเนี่ยเอาหลักสิบเป็นเลขคี่นะลูกนะ
อืม ครับผม
จ้าเนี่ยแม่ฟันเก้าเจ็ดไปเลยเนี่ยเป็นเลขคี่
เก้าสองเจ็ดสองแม่เนาะ
จ้าแล้วแม่มั่นใจมั่นใจด้วยนะว่า เลขห้า ไปถึงเลขเก้าอ่ะ
ห้าไปถึงเลขเก้ายังไงแม่
เลขคี่ไง
อ๋อก็เป็นห้า
ห้าเจ็ดเก้าเนี่ยสามตัวเนี่ย
ห้าเจ็ดเก้าอ๋อแล้วก็
จ้า
แล้วหนึ่งกับ
หนึ่งหนึ่งไม่มองหนึ่งไม่มองสามไม่มอง
ใช่หรือเปล่าแม่ เพราะว่า
เอาอันนี้อันนี้ส่วนตัวไป
ผม เพราะว่าผมลงสูตรของอะไรนะ เอฟ ซี คำนวณไปผมให้หนึ่งมาเม็ดเดียวนะงวดนี้นะเข้าดีมากล่างนะครับแม่
จ้า
ครับผม
จ้า
ที่ผมลงสูตรไปแม่เห็นหรือเปล่าของ เอฟ ซี คำนวณนะ
จ้า
ครับผมเพราะว่าให้ล่างมาเม็ดเดียวเลขหนึ่งนะครับหนึ่งล่างเม็ดเดียว
งั้นก็ เอาหนึ่งไปไว้หลักหน่วย
หนึ่งไว้หลักหน่วยใช่ไหมก็เป็น
เป็นห้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยลูกเจ็ดหนึ่งอย่างเงี้ยลูก
ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมแม่
จ้า
อ๋อครับผม
อย่างเก้าหนึ่งเนี่ยเล่นไม่ได้นะลูกเลขไม่น่าลงทุน
ใช่ใช่เพราะว่าหลักแสนกับหลักหมื่นมันมามาด้วยกันยาก
แต่ แต่เล่นได้เดี๋ยวแม่พูดผิดแล้วเดี๋ยวมันชอบชอบสวนกับแม่ตลอดเลยบอกว่าเล่นไม่ได้เนี่ยชอบมาทันทีเลย
เล่นได้แต่ว่าโอกาสออกน้อยแม่เนาะโอกาสออกน้อยมากครับผมใช่โอกาสมันออกออกยากมากแต่ออกได้
จ้าจ้า จ้า ให้ให้ให้สมมุติว่าเล่นใบหนึ่งได้แต่ให้ไม่ต้องเล่นหลายใบอย่างเงี้ยลูก
อืมครับผมแม่ครับ
จ้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าแม่บอกว่าถ้าถ้าจะเล่นหนึ่งนะคือเจ็ดหนึ่งกับห้าหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งกับห้าหนึ่งใช่ไหมถ้ามาหนึ่งใช่ไหมเนาะแม่ถ้ามาหนึ่ง
จ้า จ้าเจ็ดหนึ่งกับห้าหนึ่ง
อ๋อแต่แต่แม่ฟันล่างแค่สองคู่แม่น้องวันนี้เก้าสองกับเจ็ดสองนะแม่นะคลิปนี้ครับผมเนาะ
จ้า จ้าหลักหลักหน่วยแม่ได้สองกับสาม
ใช่ครับ
สองกับสาม เอาแม่ให้หลักสิบไปเอาห้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าสามหางเนี่ยถ้าเลขคี่นะ
ห้าเจ็ดเก้า
ทีนี้ทีนี้ ทีนี้เราก็เอาสองใส่เข้าไปเนี่ยเนี่ยสองห้าสองเจ็ดสองเก้าสองแค่นั้นเองแค่สามหางแต่แม่ชอบเจ็ดสองกับเก้าสองมาก
อืม เจ็ดสองกับเก้าสองเพราะว่าเก้าสองตรงกับหลักสิบแม่เนาะ
จ้า
หลักสิบเก้าอืมครับผม
งั้น จ้างั้นแม่ขอแค่นี้ก่อนนะลูกนะ วันนี้แม่ไม่ได้ปิดประตูลูกค้ามาลูก
<laughs> ได้ครับผมแม่ครับขอบคุณแม่มากครับผมไม่รบกวนแล้วครับ
จ้าบ๊ายบายโชคดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พอดีแม่ลูกค้ามาแม่เปิดร้านขายของครับผมเนาะแม่ก็เลยฝากวางสายครับผม คลิปนี้เอาเป็นว่าของแม่สระบุรีครับผมเนาะแม่ว่ามั่นใจล่างมากกว่าบนนะครับ ล่างฟันธง แม่ให้มาครับผมเนาะคลิปนี้นะครับล่างสองคู่เน้นๆครับผมล่างอย่างเดียวนะครับเก้าสองเจ็ดสองครับผมเก้าสองเจ็ดสองนะครับ ล่าง เก้าสองเจ็ดสองเม็ดเดียวนะครับผม กับประมาณนี้ครับผมเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไป จะลงดีบ่เนาะครับผมเนาะเลขวิ่งนครปฐมเพิ่นให้มาแล้วครับเมื่อคืนนี้ เพราะว่าช่วงหลังมานี่เลขเพิ่นบ่เข้าครับผมเนาะ เลขบ่เข้ามา สามสี่ งวดแล้วก็ ผมคิดก่อนครับผมเนาะว่าจะลงหรือเปล่าของ เลขวิ่งนครปฐมนะครับ เพราะว่า เอฟ ซีทั้งทองกับ กับผมว่าลงดีกว่าครับผมเนาะลงเพื่อเป็นแนวทางดีกว่าครับผม คลิปต่อไปนะครับเป็นของเลขวิ่งนครปฐมนะครับ เอาลองแบ่งกันผมเนาะกับเห็นเป็นแนวทางทุกอย่างทุกตัวเลขทุกอาจารย์ครับผม อยากให้เลขตัวเองเข้านะครับครับผมเนาะกับอย่าว่ากันครับผมเนาะกับมีข่าวแนวผิดแนว กับประมาณนี้ครับผม ยกขึ้นหน้าจอให้ครับผมเนาะเลขของแม่สระบุรีครับผมเนาะล่างสองคู่นะครับเก้าสองเจ็ดสองนะครับคลิปนี้นะครับกับสุดท้ายนี้ครับผมกับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ